อ่ะโอเคครับโอเคครับทุกท่านครับวันนี้เรามีเรื่องผีมาเล่าให้ฟังครับ ผีนี้เฮี้ยนมากเลยครับ
อะไรครับพี่อะไรครับอะไรครับอะไรครับพี่
บอกเรื่องอะไรเรื่องอะไรก็บอกมา
เฮ้ยนั่งกันก่อนสิครับ
ผมไปซื้อ
เรื่องเล่าของผีตนหนึ่ง
ผมขอไปซื้อร้านได้ไหม
รีบรีบเลย
เรื่องเล่าที่เป็นผีตนหนึ่งเอ้า เฮ้ยไปไหนกันนะ ไปไหนอะ
เอาไป เดี๋ยวผม
ไป
มันมาฟังก่อน
ผมไม่ได้กลัวแต่ผมง่วงเข้าใจไหมครับท่าน
โอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับใครง่วงก็ไปง่วงก็ไปงีบก่อนได้เลยนะครับ
ใครง่วงก็ออกไปฮะไม่ต้องมาที่นี่ตลอดชีวิต
และทีนี้ เฮ้ย
พี่ครับพี่ครับ
ไอโฟนอย่าอย่างนี้ดิ
พี่ครับมีคนมาปั่นจักรยานรอบข้างครับ
เออไปไล่มันดิไล่มัน
ช่างเขาเหอะ ช่างเขา
โอเคครับไม่เป็นไร
โอเคต่อเลยนะ ผีตนนั้นเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5 ล้าน
โอ้โหไอ้5 ล้าน
ว่าร้านคงไม่ถึงนะครับ
<laughs> ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5 ล้าน
เฮ้ย
ที่เขากล่าวขานกันว่าเป็นมัธยมศึกษาปีที่5 ล้านเพราะว่าผีตนนี้ ไม่จบไม่สิ้นอยู่แต่ในโรงเรียนไม่จบไม่สิ้น
โอ้โหพี่เรื่องมันเป็นยังไงฮะ
เรื่องต่อมามันก็คือไอ้ผีตนนั้นเนี่ยก็ไปอยู่กับไอ้คนที่ขับสกูตเตอร์ แล้วไอ้คนที่ขับสกูตเตอร์นั้นชนมันเข้า
ใครอะ ไอ้โฟนป่ะไอ้โฟน
ไอ้บอลไปชนเขาเหรอ
อาจจะไม่ใช่ iPhone ก็เป็นไปได้ครับ งั้นฟังผมให้จบก่อน ต่อมาเอ้ยใครให้น้ำเนี่ยยาดิ
ไอ้
ต่อมา คนที่ชนน้องม.5 โลม.5 ล้าน เขานั้นได้อยู่ที่นี่และคนที่ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5 ล้านก็อยู่ที่นี่เหมือนกัน
ก่อนนี่เฮ้ย
ซึ่งเราไม่ทราบสาเหตุได้เลยว่าสองคนนั้นเป็นใคร
เอาไม่จบง่ายเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย ไม่ได้ที่เจ๊พวกนี้
เฮ้ยไอโฟนใช่แกหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ดีนะ เอา
ขับอยู่นั่นแหละ
โฟนแน่ ไอ้โฟนแน่
ไอโฟนหยุด จะหยุดไหมไอโฟนเฮ้ย หยุดไหม
ไอ้พวกยังซ่าละมั้ง
ทีนี้ว่ากันตามต่อเอ้ยจบแล้วนี่หว่า <laughs> ไปทุกคนไปทุกคนปิดไฟนอน
โอเค
พวกเรามาสวดมนต์กันก่อนครับ อาระหังสัมมาสัมพุทโธภควาโอภควโต
นะ
สาวก
ซ่า
สังโฆ สังฆังนามามิ
ข้าง
น้ำพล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 มีใครอยู่ข้างๆแกหรือเปล่า
อะไรอ่ะอะไร
ไอ้สุดยอดเลยเพื่อนรักเอ้ย ทุกคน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 เปิดไฟฉายทุกคนเปิดไฟฉาย ทุกคนเปิดไฟฉาย
เร็ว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 กูหาก่อนเร็วเร็วเร็ว
ทุกคนเปิดไฟฉายก่อนเปิดไฟฉายหาไฟฉายเร็วๆไฟฉาย
เริ่มที่ตกไป หยิบปืนรับแป๊บ
เฮ้ยเฮ้ยเราหาไฟฉายไม่เจอทุกคนเราหาไฟฉายไม่เจออ๋อนี่ไงเจอแล้ว
แม่ยิงเลย
ทุกคนทุกคนไฟฉายไฟฉายทุกคนไฟฉาย ทุกคนไฟฉายไฟฉาย
เฮ้ย ไอ้เจ้าหวีอยู่ไหนจะได้ยิงฆ่าเลย มันหลอกหลอนเวลานี้นะ
โอ้
ไม่ต้องสนใจ
ไฟฉายทุกคนไฟฉาย เฮ้ยไฟฉายแล้วก็ยืนอยู่นิ่งๆดิ
เรื่องไฟฉายไม่ต้องสนใจแต่ตอนนี้เรื่องปืนต้องเก่งก่อนเลย
เฮ้ย
โอ้
มานั่งอยู่คู่กันเลยเฮ้ยใคร ไอโฟนแกจะหยุดไหมเนี่ย
แล้วอีกอย่างนะก็เป็นวัน ตาย ตายผีผี
ดับเบิลกีเลยทุกคนเลย
เอาปืนไปนะทุกคนเอาปืนมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคนมาสวดมนต์ร่วมกันอีกรอบทุกคนสวดมนต์ร่วมกันอีกรอบสวดมนต์เร็วๆสวดมนต์สวดมนต์
นะโม นะ ภะคะวะโตนะโม
ไม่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 เราต้อง
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เฮ้ยเราต้องสวดมนต์เราต้องสวดบทนี้บูรพารสมิงพระพุทธคุณนางบูรพารสมิงพระธรรมเมตังบูรพารสมิงพระสังฆานันทุกขโรคปยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเย
เร็ว ผีไม่หลอกกู
เป็นยังไงล่ะเฮ้อบอกแล้วกูมันโคตรเซียน <laughs> บอกแล้วเป็นเซียนแห่งการปราบผีอ่ะบอกไว้ก่อน